เอาเอาไปแบ่งกับ พี่สายพา
หลงเลยม้า อรนภาเจอน้องเกลอีกครั้งชื่นใจคราวนี้หลานสาวจำได้แล้ว ม้า อรนภาได้เจอกับน้องเกลลูกสาวของคุณแม่ชมพู่และคุณพ่อน็อตครั้งเนี้ยชื่นใจเลยล่ะค่ะหลานสาวนั้นจำได้แล้วเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆสนิทสนมกันมาตั้งแต่เริ่มทำรายการสามแซ่บด้วยกันสำหรับคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยากับม้า อรนภาถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยแต่มิตรภาพความรักของทั้งสองคนนั้นยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความผูกพันความรักที่มีให้ไปถึงหลานๆด้วยทั้งสายฟ้าพายุและน้องเกล ล่าสุดก็มีภาพน่ารักเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะเมื่อม้า อรนภานั้นได้เจอกับหลานสาวน้องเกลอีกครั้งและครั้งนี้เองก็ทำเอาหัวใจเนี่ยฟูเลยล่ะค่ะและก็หลงรักสาวน้อยไปเต็มหัวใจเพราะว่าหลานจำได้แถมยังพูดคุยกันอย่างรู้เรื่องอีกด้วย ซึ่งม้า อรนภาได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวอย่างน่ารักว่าอาบิเกลหลานยายไม่เจอกันนานตั้งแต่ครั้งแรกที่ยายม้าเข้าใกล้หนูร้องใส่เลยแต่วันนี้ผิดกับวันนั้นหนูยิ้มพูดด้วยกอดกันให้หอมอีกต่างหากหนูน่ารักมากๆไม่กลัวใครแล้วมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศแววนักแสดงเหมือนแม่ยายเลยให้รางวัลหนูที่หนูจำยายได้พูดรู้เรื่องเกินเด็กสองขวบยังจำยายได้อีกด้วยและเรียกยายม้าดูรักกันอย่างนี้ยายหลงรักตายเลย บอกได้เลยค่ะว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะหลายคนนั้นเห็นแล้วก็ยิ้มตามไปด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ